ข้าราชการตำรวจเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรมี ภาระหน้าที่นะหรือหน้างานเนี่ยค่อนข้างที่จะ เหนื่อยยากลำบากใช้คำว่าอย่างนี้แล้วก็เราต้องทำงานร่วมกับ คนในสังคมในจำนวนมากโดยเฉพาะยิ่งความทุกข์ความยากลำบากของคนที่เดือดร้อนนะ นั้นความพร้อมของเราจึงมีความจำเป็นนะ องค์กรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะไม่เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรภาคอุตสาหกรรมนะที่เป็น manufacturing เนี่ยคือเราขับเคลื่อนด้วยบุคลากรเราก็มองว่า ข้าราชการตำรวจเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรมี ภาระหน้าที่นะหรือหน้างานเนี่ยค่อนข้างที่จะ เหนื่อยยากลำบากใช้คำว่าอย่างนี้แล้วก็เราต้องทำงานร่วมกับ คนในสังคมในจำนวนมากโดยเฉพาะยิ่งความทุกข์ความยากลำบากของคนที่เดือดร้อนนะ นั้นความพร้อมของเราจึงมีความจำเป็นนะ เราจะไปช่วยคนอื่นดูแลคนอื่นเนี่ยตัวเราเองไม่พร้อมเนี่ยมันก็ลำบากอ่ะนั้นเราควรจะต้องเตรียมความพร้อมของบุคลากรนั้นเรื่องของการ ส่งเสริมสุขภาพของแนวคิดขององค์กรสุขภาวะเนี่ย เราก็ตรงกับแนวคิดในเรื่องของการบริหารคนอยู่แล้วนะครับผมก็เลยตัดสินใจมาร่วมงานเริ่มงานกันตั้งแต่ปี 2559 นะครับ ก็เป็นโครงการแรกที่ทำนะครับแล้วก็ได้รับเอาแนวคิดขององค์กร สุขภาวะหรือว่า Happy Workplace นะ Happy ทั้ง8เนี่ยครับนั้นงานมันจะขับเคลื่อนได้คนต้องพร้อมก่อน นะครับเพราะทีมงานพร้อมเนี่ยไม่ว่างานจะยากลำบากหนักขนาดไหนนะมันจัดการได้นะ เพราะว่าจริงๆแล้ว ทั้งหมดนะต่อให้เทคโนโลยีดียังไงแต่ถ้าคนเนี่ย เรียกว่าอะไรมีความไม่พร้อมดีกว่านะครับในเรื่องของร่างกายสุขภาพสติปัญญาความรู้ต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เป้าหมายขององค์กรเนี่ยบรรลุไปได้ยากผมเชื่ออย่างนั้นนะ ข้าราชการตำรวจ 80% นะที่อายุ 40 ปีขึ้นไปนะ มีภาวะ NCD นะก็คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะก็เป็น ปัญหาของชาติดีกว่าผมคิดว่าเอ้ย มันเป็นสิ่งที่ท้าทายนะอันนี้ถ้าตำรวจเราอยู่ในสภาพโดยเฉพาะตำรวจที่ ในวัยเขาเริ่มเข้าสู่วัยร่างกายเปลี่ยนนะ40 ขึ้นไปจนถึง 60 เนี่ย เราก็พบว่าการทำงานการปฏิบัติหน้าที่การกินอยู่หลับนอนเนี่ยไม่เป็นปกติมันควรจะต้องมีแนวคิดแนวทางในการที่จะดูแลคนนะ เราจะไปเอาความรู้แนวทางการปฏิบัติขององค์กรธุรกิจภาคอื่นๆมาใช้กับตำรวจเองคงจะไม่ได้ทีเดียวนะเราต้องหาวิธีหาแนวทางก่อนครับที่จะทำไงให้การนำหรือว่าการ implement แนวคิดเรื่องของ Happy Workplace ลงไปสู่การปฏิบัติได้จริงสร้าง ทีมงานแล้วก็ลงไปทำงานกับโรงพักต้นแบบในการปฏิบัติงานเนี่ยองค์กรผู้บังคับบัญชาเนี่ยรับทราบท่านก็สนับสนุนนะส่งเสริมให้ทีมวิจัยของ โรงเรียนนายร้อยตำรวจเนี่ยไปร่วมกับกองบัญชาการต่างๆทั้งทั่วประเทศนะครับทั้ง10กองบัญชาการนะครับเราก็ได้มีโอกาสไปทำงานตรงนั้นจุดที่เริ่มต้นคือก็คุยกับหน่วยงานที่รับผิดชอบก่อนก็คือโรงพยาบาลตำรวจ มีภารกิจก็คือดูแล นะเขาเรียกว่า ความเป็นอยู่แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพของข้าราชการตำรวจก็หน่วยงานเวชศาสตร์ครอบครัวนะครับของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยก็จริงๆแล้วตำรวจเราก็มีการตรวจสุขภาพประจำปีนะเป็นนโยบายเลยนะครับว่าให้ ข้าราชการตำรวจนะครับทุกนายนะครับก็ต้อง มีเขาเรียกว่าอะไรครับมีภาระที่ต้อง ทำการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับเพื่อที่จะทำให้ หน่วยงานเนี่ยสามารถที่จะเอาข้อมูลสุขภาพตำรวจเนี่ยไปวางแผนหรือออกนโยบายในการดูแลคนเรื่องสุขภาพเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นเรื่อง แรกๆเลยแต่มันจริงๆมันก็เกี่ยวข้องกันนะ มันเขาเรียกว่ามันมีความสัมพันธ์กับเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะก็มันมาจากความเครียดนะความเครียดจากการทำงานความเครียดจาก การดำรงชีพนะที่ต้องเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัว ใช้คำว่าอย่างนั้นดีกว่าเขาเรียกปัจจัยที่เป็นข้อจำกัดนะทำให้การปฏิบัติหน้าที่หรือการดำเนินชีวิตเนี่ยมันมี ความยากลำบาก ว่าครั้งแรกในโครงการแรกเนี่ยก็นำร่องด้วย10สถานี ก็คือ1กองบัญชาการ1สถานีนะครับเราก็คัดเลือกกับทางผู้บังคับบัญชาแต่ละกองบัญชาการให้ส่งสถานีที่มีความพร้อมนะครับแล้วก็สมัครใจเข้าร่วมโครงการเราก็ร่วมที่จะทำงานกับเขา และวิธีการทำงานก็ มันก็จะมีเขาเรียกว่าผมก็ใช้แนวคิดของเรียกการวิจัยแบบมีส่วนร่วมเชิงปฏิบัติการนะ เป็นพานะครับก็เป็นแนวคิดของ การนำงานวิชาการเนี่ยไปสู่การปฏิบัตินะครับเพราะว่าตอนนี้โหนดที่ให้ทุนต่างๆก็ใช้รูปแบบนี้ทั้งหมดมันเป็น action research นะแล้วเป็น action research ที่ขับเคลื่อนโดยผู้ถูกวิจัย นะครับนั้นตัวของผู้ถูกวิจัยก็คือสถานีตำรวจเนี่ยต้องมีส่วนร่วมในการตั้งแต่คิดนะทำประเมินต่างๆเนี่ยแล้วก็ร่วมรับผลประโยชน์ด้วยกันไม่ใช่นักวิจัยเป็นคนคิดแล้วก็ไปยัดเยียดข้อมูลต่างแล้วก็ไปบังคับให้เขาทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ยั่งยืนนะครับแนวคิดของการใช้พาเนี่ยเข้าไปทำงานเนี่ยก็จะสร้างเขาเรียกว่าอะไรการเรียนรู้และการพัฒนา ให้กับ ผู้ถูกวิจัยเองเขาจะได้มีความรู้ที่จะเขาเรียกว่าอะไรฝึกพัฒนาตัวเองเนี่ยให้ เขาเรียกว่าเรียนรู้แล้วก็อยู่ กับงานที่เราทำไปได้ตลอดนะด้วยองค์กรของตำรวจเราเองเนี่ยมีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณนะแต่มันก็มีความ จำเป็นในการขับเคลื่อนนะครับ เขาก็เริ่มทำกันอย่างสิ่งเล็กๆที่ผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะเขาก็เริ่มมีการทำมุมสุขภาพ ของสถานีตำรวจอย่างน้อยเป็นที่พักผ่อนก่อนในโครงการสุดท้ายเนี่ยเราโฟกัสไปที่เรื่องของ ร่างกายแล้วก็ HappyBody แล้วก็เรื่องของ Happy Relax เราไม่สามารถที่จะปล่อยคนที่มีสุขภาพไม่ดีนะครับมีความเครียดไปทำงาน นะจะเข้าใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยตำรวจอย่างที่บอกกันนะมีทั้งกฎหมายแล้วก็ อาวุธอยู่ในมือเนี่ยงั้นความพร้อมของทั้งร่างกายและจิตใจนะสุขภาพจิตก็สำคัญมากเฮ้ยคุณพักผ่อนพอไหม ประชาชนอาจจะไม่ทราบนะแต่ที่ ผมพบในกลุ่มของตำรวจเนี่ย ก็ เชื่อไหมเสียชีวิตคาเครื่องแบบเนาะ ก็คือไปนอนพักผ่อนหลับแล้วก็ไปเลยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ควรจะต้องหาแนวทางในการที่เราจะต้องวาง มาตรการหรือนโยบายต่างๆนะครับที่จะดูแลคนนะ ไอโครงการปัจจุบันเนี่ยนะเขาก็นำเอาแอปพลิเคชันจากโครงการที่เราทำเนี่ยครับไปใช้ให้ข้าราชการตำรวจประเมินสุขภาพจิตของตัวเองตอนนี้เราก็จะผลักดันให้แอปพลิเคชันเราเนี่ยไปอยู่ในแอปแทนใจนะครับซึ่ง เป็นแอปที่ดูแลเรื่องสวัสดิการของข้าราชการตำรวจทั้งหมดโดยท่านอดีตผบ.ตร.นะท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยก็มีดำริให้ทำแอปแทนใจขึ้นมา ไม่ใช่เฉพาะเรื่องสุขภาพนะทุกอย่างที่เกี่ยวกับสวัสดิการของตำรวจให้ไปอยู่ในแอปนี้หมดคล้ายๆเป็นซูเปอร์แอปก่อนที่ทำคือเราสร้างคู่มือ แล้วก็มอบคู่มือนะครับแล้วก็ในช่วงพัฒนาแอปพลิเคชันสัก6เดือนนะยังไม่มีแอปพลิเคชันแล้วก็มีคู่มือก่อนเป็นแนวปฏิบัติให้ทั้ง40สถานีทำงาน นะครับภายใต้การสนับสนุนงบประมาณกับ ที่ไม่มีงบประมาณสนับสนุน แต่ว่าแนวปฏิบัติจะเหมือนกันแต่เราก็ค้นพบว่าคือ สภาพสถานีตำรวจที่อยู่ในเมืองกับที่อยู่ตามเขาเรียกว่าอะไรครับท้องถิ่นนะตามที่นอกเมืองเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน ในเมืองเนี่ยการสร้างเครือข่ายหรือว่าการ เรียกภาคีของภาคีที่เล่าให้ฟังนะก็ที่หาดใหญ่ก็ดีมากนะที่หาดใหญ่เนี่ยสถานีหาดใหญ่ก็ เรียกว่าอะไรครับมีโรงพยาบาลของที่หาดใหญ่ นะครับเป็นภาคีนะครับที่จะมาดูแลเลยนะเขาบอกว่าอะไรอ่ะ ตำรวจอย่างเขาเข้าใจเลยถ้าเป็นตำรวจขอมาเขายินดีนะไม่ต้องไปที่โรงพยาบาลก็ได้นัดวันมาเดี๋ยวเขาจะเข้าไปตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้นะครับก็ไปดูแลกันแล้วก็ตรงกับแนวคิดที่เราว่าหนึ่งก็คือ โรงพยาบาลตำรวจมีแค่3หน่วยเองนะที่กรุงเทพที่ยะลาแล้วก็ที่ ดารารัศมีที่เชียงใหม่เราจะไม่เหมือนกองทัพบกทัพเรือทัพอากาศที่เขามีโรงพยาบาลปฐมภูมิ ดูแลหน่วยที่ต้นทางเลยแต่เราไม่มีแบบนั้นนะเราก็ต้องอาศัยเรียกว่าอะไรอ่ะการสร้างเครือข่ายกลยุทธ์ต่อไปก็เรื่องของอะไรครับการเขาเรียกว่าลด เลิกเนี่ย ปัจจัยเสี่ยงที่ทำลายสุขภาพอาหารบุหรี่เหล้าอะไรต่างๆนะแต่ตอนนี้เราค้นพบว่านอกจากมีเครือข่ายแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวของตำรวจก็คือครอบครัว ร้านค้าอาหารก็เรียกว่าอะไรโครงการอาหารกลางวันต่างๆเนี่ยเวลาทำก็ต้องให้ถูกกันนะ เรียกสุขอนามัยในการรับประทานนะครับ ก็คือโภชนาการต้องมีความรู้เรื่องนี้ก่อน เราก็จะมีนักโภชนาการมาให้ความรู้ อันนี้ในแอปพลิเคชันเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าอะไรหนึ่ง feature ที่เกี่ยวกับเรื่องของความรู้นะครับแล้วก็ ใน bot ของ Line Official เนี่ยเราก็จะมีเล่นธีมพวกนี้ยิง อังคารพฤหัสเสาร์มันเป็น one way นะมันเป็น auto ปุ๊บปุ๊บเนี่ยเราก็เล่นเรื่องนี้ก็มีเรื่องความรู้ต่างๆเข้าไปด้วยนะครับเราก็จะเห็นว่าเราต้องสร้างความรู้ด้วยให้ตำรวจดูแลตัวเองนะไม่ใช่ตามใจปากตัวเอง <laughs> อยากทานอะไรทานอยากสูบบุหรี่อยากดื่มเหล้าครับคือมันมีเรื่องพวกนี้อยู่นะก็ในแต่ละที่เขาก็จะมีการทำกิจกรรมนะตั้งเป้าหมายของตัวเองนะเรื่องของการละลดเลิกอันที่ไอยุทธศาสตร์3คือการออกกำลังกาย และการพักผ่อน นะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ให้มันอยู่ในเรื่องของนโยบายการบริหารงานของสถานีตำรวจนะครับเขาก็จับกลุ่มการออกกำลังกายแต่ละที่นะก็จะตามความชอบบางคนก็ ขี่จักรยานวิ่งเดินแอโรบิกนะแล้วแต่ถนัดอะไรบางเด็กหน่อย ข้าราชการหนุ่มๆก็ไปเล่นฟุตบอลไปเล่นอะไรกันก็จะมีเขาเรียกว่ากิจกรรมหลากหลายกันไปนะครับเอาเขาเรียกว่าอะไรตามสภาพของเลย ความพร้อมอันที่4ก็คือเรื่องของปัจจัยสนับสนุนนะก็คือผู้บังคับบัญชาต่างๆเนี่ยมีนโยบายแล้วก็ให้การส่งเสริมนะครับในการดูแล ไอ้จุด turning point แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่ที่เหมือนกันหมดคืออยากอยู่ใกล้กับคนที่เรารัก อยากอยู่กับครอบครัวนานๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็คืออาจจะเป็นเหตุผลที่คล้ายๆกันนู้นก็บางคนก็ได้ ฉุกคิดขึ้นมานะแต่บางคนก็คือมีปัญหาสุขภาพอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอันดับแรกกันนะครับแต่ก็สิ่งที่ตามมาคือเรื่องของนโยบาย โดยที่ระดับสูงเนี่ย นะครับก็ต้องให้ความสำคัญแต่ซึ่งปัจจุบันนี้ผมดีใจนะว่าคือเริ่มมีการทำแล้วส่วนการปฏิบัติผู้บังคับบัญชาในระดับที่อยู่ใกล้ชิดกับข้าราชการก็คือหัวหน้าสถานีตำรวจก็เลยขออนุญาตพูด ถึงจุดของตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่กับประชาชนคือตำรวจในสถานีตำรวจเนี่ยนะครับอยากให้กลไกที่เราพยายามทำเข้าไปนะครับมันเขาเรียกว่าอะไรครับ ไปอยู่ในการปฏิบัติงานจริงๆผู้บริหารหรือว่าหัวหน้าสถานีตำรวจเนี่ยมีความรู้ มีความเข้าใจในการที่จะดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา โดยเขาเรียกว่าความรู้ที่เราพยายามที่จะส่งผ่านไปนะทำเป็นคู่มืออะไรก็ตามหรือว่ามีแอปพลิเคชันอะไรต่างๆก็ไปสู่การปฏิบัติจริงๆแล้วทางหน่วยงานเนี่ยผมว่ามันเป็นจริงๆมันเป็นเรื่องของภาพ macro ใหญ่ดีกว่าเรื่องของการจัดเรื่องของงบประมาณ ที่จะมาดูแลเรื่องสุขภาพอย่างที่ผมเรียนว่า40สถานีต้นแบบเนี่ย20ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณกับ 20 ที่ไม่ได้รับการสนับสนุนเนี่ยเราพบว่า หน่วยที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณเนี่ย ก็จะทำให้การขับเคลื่อนการส่งเสริมสุขภาพดีกว่าถ้ามันเป็นเรื่องจำเป็นนะเนาะ มันก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรก็ต้องทำอ่ะก็ควรจะต้องจัดสรรไปแต่ทีนี้ก็อยู่ที่นโยบายของภาครัฐแหละว่า ตำรวจเราเป็นหน่วยที่ดูแลประชาชนนะครับ นั้นจะทำไงให้ประชาชนมีเขาเรียกว่าความสงบสุขต่างๆดูแลก็ต้องส่งผ่านตำรวจไปนะครับก็ต้องส่งเสริมอ่ะต้องหางบประมาณมาช่วยดูแลเขานะในปัจจุบันซึ่ง ถ้าเข้าใจจริง ตำรวจไม่ได้ทำงานแต่งานตำรวจนะเป็นทำงานบรรเทาสาธารณภัยทำงาน เต็มไปหมดเยอะมากคือถ้าผู้นำ ของประเทศเข้าใจว่าไอ้กลไกในการดูแลเนาะ มันก็ควรจะสนับสนุนให้ตำรวจทำงานได้อย่างแบบมีความพร้อมนะมันจะได้มีประสิทธิภาพในการดูแลคน